มีความพยายามปฏิรูปการศึกษามาแล้วหลายรัฐบาลแต่ยังไม่เห็นผลเป็นรูปธรรมแถมยังไม่สามารถจับต้องได้พอมาถึงยุคนี้ซึ่งเป็นยุคที่รัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการต้องการที่จะพลิกโฉมวงการศึกษาอย่างจริงจังโดยการสร้างโอกาสทางการศึกษาลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม
แผนการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ สอดรับกับนโยบายประเทศไทย สี่จุดศูนย์ สนับสนุนให้จัดการศึกษาเรียนฟรี สิบห้า ปีเต็มอย่างมีคุณภาพ ตั้งแต่อนุบาล หนึ่ง จนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รวมถึงระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือว่า ปวช ที่สำคัญไม่มีการเก็บค่าใช้จ่าย เป็นการลดภาระแก่ผู้ปกครอง เพิ่มโอกาสการเรียนรู้ ทำให้เราได้ผู้เรียนที่มีคุณภาพ ขณะเดียวกันประชาชนก็มีส่วนร่วมในการบริหารและการจัดการการศึกษา
เป็นที่ทราบกันดีว่ากระทรวงศึกษาธิการได้จัดให้มีนโยบายจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน สิบห้า ปีอย่างมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย มุ่งหวังลดความเหลื่อมล้ำ ขยายโอกาสทางการศึกษาและความเป็นธรรมในสังคม แก้ไขปัญหาความยากจน ตลอดจนส่งเสริมการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ สอดรับกับความต้องการประชาชน และเป็นหลักประกันความมั่นคงตามแนวทางประชารัฐ อีกในหนึ่งนี่ถือว่าเป็นการปูทางเพื่อการพัฒนาฐานรากของประเทศไทยได้อย่างยั่งยืน
เด็ก ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนถึงม หกหรือไปปวชเนี่ยปวชหนึ่งเนี่ยสามารถเรียนฟรีได้นะครับก็เป็นสิ่งที่เป็นการแก้ปัญหาที่ ในเรื่องของ ด้อยโอกาสทางการศึกษาผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาเป็นการแก้ปัญหาเรื่องการขาดความเสมอภาคและก็ความเหลื่อมล้ำเนี่ย ส่วนนี้จะเป็นส่วนสำคัญที่จะมาลดในเรื่องของความเหลื่อมล้ำ เรื่องของเด็กได้โอกาสได้เยอะเพราะเขาได้มีโอกาสที่จะเรียนฟรีสิบห้าปี
ที่ผ่านมากระทรวงศึกษาธิการได้ดำเนินการตามนโยบายสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยรัฐสนับสนุนงบประมาณกว่า สี่หมื่น ล้านบาท ทั้งค่าจัดการเรียนการสอน ค่าหนังสือ ค่าอุปกรณ์การเรียน ค่าเครื่องแบบนักเรียน และค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ภายใต้วิสัยทัศน์ที่เน้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสี่เรื่องคือ ลดค่าใช้จ่ายผู้ปกครอง เพิ่มโอกาสทางการศึกษา พัฒนาคุณภาพผู้เรียน และประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารและจัดการศึกษา ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เป็นอีกหนึ่งนโยบายสำคัญที่มาขับเคลื่อนการศึกษาให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เน้นฝึกปฏิบัติให้เด็กมีประสบการณ์จริง เรียนรู้จากสิ่งที่ชอบ เสริมไปกับความรู้เชิงวิชาการ โดยมีเป้าหมายสำคัญคือทำให้เด็กได้รับการพัฒนาที่เหมาะสมตามวัย เด็กได้เรียนรู้อย่างมีความสุข สนุกสนานกับกิจกรรม และไม่เครียดมากจนเกินไป โดยยังคงการเรียนการสอนเนื้อหาหลักไว้อย่างครบถ้วน
ในช่วงบ่ายที่เราทำว่าชั่วโมงเพิ่มเวลารู้เนี่ยมันหมายถึงทำกิจกรรมนะครับกิจกรรมเหล่านี้จะเป็นกิจกรรมที่ สอดคล้องและเกี่ยวข้องและเชื่อมโยง ตรงกับวิชาที่เราเรียนทั้งแปดสาระ นะครับเช่น เรียนวิทยาศาสตร์อยู่เรียนคณิตศาสตร์อยู่นะครับหรือว่าเรียนเรื่องของสังคมอยู่เนี่ย ในช่วงในชั่วโมงเพิ่มเวลารู้เนี่ย เราก็จะมาทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องนี้อันนี้คือเด็กที่ได้เข้าสู่โครงการนี้เขามีความสุขมากที่ได้เข้าโครงการนี้โครงการในเพิ่มเวลารู้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของครูเองก็มีความสุขเช่นกันเพราะครูก็ได้มาทำกิจกรรมร่วมกับนักเรียน
หลังนำมาปรับใช้พบว่าเด็กมีความสุขกับการเรียนเพิ่มมากขึ้นกว่าร้อยละเก้าสิบห้า ครูมีความสุขในการสอนมากขึ้นกว่าร้อยละแปดสิบ ขณะเดียวกันผู้ปกครองให้การยอมรับและเห็นด้วยกับการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้มากกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าอีกด้วย นี่เป็นอีกหนึ่งมิติที่จะพลิกโฉมการศึกษาไทยไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน สอดรับกับแนวคิดที่ว่าการพัฒนาคุณภาพการศึกษาก็คือการช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นด้วยเช่นกัน
สำหรับปัญหาการขาดแคลนครูในบางพื้นที่ แต่นักเรียนจะไม่ขาดโอกาสในการเข้าถึงสาระความรู้ต่างๆ กระทรวงศึกษาธิการได้จัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม หรือ ดี แอล ที วี ไปยังโรงเรียนขนาดเล็กทั่วประเทศ ซึ่งรับสัญญาณการจัดการเรียนการสอนจากโรงเรียนวังไกลกังวล ตั้งแต่ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา และยังเสริมด้วยสื่อการเรียนการสอนผ่านอุปกรณ์ ไอ ที หรือ ดี แอล ไอ ที ที่ทุกคนสามารถดาวน์โหลดคลิปวิดีโอสาระความรู้ต่างๆและนำไปศึกษาได้ทุกเวลาที่ต้องการ เพิ่มความเท่าเทียมในการเรียนรู้
ครับก็อยากจะเรียนให้ทราบก่อนนะครับว่าตามที่นโยบาย เรื่องของลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยเราก็จะดูแลให้ ทั่วถึงครอบคลุมครับทั้งในพื้นที่ส่วนกลางและต่างจังหวัด เราก็จะพยายามทำให้เด็กในทุกช่วงวัยนั้นได้มีโอกาสเข้าศึกษาในระบบการศึกษาพื้นฐาน แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ภาคบังคับให้ได้ มากที่สุดนะครับ ส่วนใครที่มีความถนัดด้านใดเราก็จะมีการแนะแนวแล้วก็ พยายามที่จะให้ได้ไปศึกษาในสูตรนั้นไม่ว่าจะเป็นทางด้าน อาชีวะทางด้าน เทคนิค หรือทางด้านสายอาชีพต่างๆที่เขาถนัด แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ทิ้งเรื่องความรู้นะครับความรู้ที่เป็นทางวิชาการนั้นก็ยังคงสนับสนุนให้เช่นเดิมตรงนี้ก็จะมีการร่วมมือกันระหว่างมหาวิทยาลัย ที่เป็นมหาวิทยาลัยที่มีความสำเร็จแล้วกับสถานศึกษาที่ยังมีความต้องการความช่วยเหลือ มีความร่วมมือกันระหว่างภาค เอกชนที่เป็นอุตสาหกรรมที่จะเปิดรับนักเรียนในสายเทคนิคนั้นไปฝึกงานนะครับ
สำหรับการจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีที่เสมือนเรียนอยู่ทั้งในโรงเรียนและโรงงาน หลังจัดตั้งศูนย์อาชีวศึกษาทวิภาคีขึ้นเพื่อสนับสนุนส่งเสริมสถานศึกษาทั้งรัฐและเอกชนปรับภาพลักษณ์ของอาชีวศึกษาส่งผลให้จำนวนผู้เรียนเพิ่มขึ้นตามลำดับ อีกทั้งกระทรวงศึกษาธิการได้จัดทำมาตรฐานการจัดอาชีวศึกษาทวิภาคีเพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนพัฒนาครูฝึกในสถานประกอบการส่วนสถานประกอบการใดที่ร่วมจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีเพื่อเป็นแรงกระตุ้นให้สถานประกอบการชั้นนำอื่นๆเข้ามาร่วมขับเคลื่อนผลิตกำลังคนของประเทศต่อไป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐบาลจะผลักดันให้มีการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีเพิ่มขึ้นตามความต้องการกำลังคนของสถานประกอบการในแต่ละภูมิภาคครอบคลุมทุกสาขาวิชารวมถึงสถานศึกษาเฉพาะทางรองรับประชาคมอาเซียนและให้ทัดเทียมกับนานาประเทศเชื่อมโยงฐานข้อมูลความต้องการกำลังคนในแต่ละกลุ่มอาชีพในระบบดิจิทัลทำให้การจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีร่วมกันของสถานประกอบการและสถานศึกษาสมบูรณ์มีประสิทธิภาพเมื่อเรียนจบสถานประกอบการจะรับนักศึกษาส่วนหนึ่งเข้าทำงานด้วย การผลิตและพัฒนากำลังคนระดับอาชีวศึกษาของรัฐบาลดำเนินการโดยส่งเสริมสนับสนุนและสร้างความเข้มแข็งเครือข่ายความร่วมมือคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนอาชีวศึกษาเพื่อช่วยผลักดันให้เกิดความร่วมมือในการพัฒนาหลักสูตรให้ทันสมัยตามความต้องการของตลาดแรงงาน นอกจากนั้นยังได้แต่งตั้งคณะกรรมการสานพลังประชารัฐโดยความร่วมมือจากภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศยกระดับคุณภาพวิชาชีพ
เราจะมีการพัฒนาวิทยาลัยอาชีวะต้นแบบที่มีความเป็นเลิศนะครับเอ่อเรามีการวางแผนไว้นะครับว่าเราในปีแรกนี้จะมี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด วิทยาลัยที่จะร่วมกับบริษัทที่อยู่ในเครือของประชารัฐเนี่ยนะครับทั้ง สิบหก บริษัทเนี่ยทำให้วิทยาลัยเนี่ยมีความเก่งมากๆแล้วก็ความเก่งที่ว่านี้จะเก่งในสาขาที่บริษัทเชี่ยวชาญอยู่นะครับแล้วก็ที่จะประกาศตัวเร็วๆนี้ก็คือกลุ่มธุรกิจก่อสร้างนะครับจะทำ สิบห้า บริษัท ทำ สิบห้า วิทยาลัยให้เป็นวิทยาลัยที่เป็นต้นแบบด้านก่อสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็มีแผนที่จะเพิ่มขึ้นทุกปีด้วยนะครับนั่นนั่นก็คือในเชิงของของเอ่อวิทยาลัยอาชีวะต้นแบบนะครับ
และเมื่อได้บุคลากรที่มีคุณภาพกระทรวงแรงงานรับไม้ต่อเปิดโอกาสให้พวกเขาเข้าถึงข้อมูลในการหางานทำโดยจัดตั้งศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทยหรือ Smart Job Center สร้างโอกาสและความเท่าเทียมกันในการเข้าถึงตำแหน่งงานต่างๆเพื่อให้คนไทยทุกคนมีงานมีรายได้ได้รับความคุ้มครองมีสวัสดิการมีหลักประกันชีวิตในการทำงานที่ดีอย่างเท่าเทียมกันกรมการจัดหางานยังต่อยอดพัฒนา Smart Job Center เป็น Smart Job Smart Worker Center สานความร่วมมือในรูปแบบประชารัฐพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือด้านการจัดหางานควบคู่ไปกับการจัดอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี จัดทำโครงการ สามม คือมีงานมีเงินมีวุฒิการศึกษาเพิ่มเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตนักเรียนนักศึกษาด้อยโอกาสให้มีโอกาสได้ศึกษาต่อมีเงินใช้ระหว่างศึกษามีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการจัดหางานกับหลายหน่วยงานเข้าชี้แจงข้อมูลในโครงการของสถานศึกษาต่างๆเตรียมความพร้อมก่อนการทำงานสร้างเครือข่ายครูแนะแนวและสร้างอาสาสมัครแรงงาน
ส่วนการส่งเสริมความร่วมมือด้านอาชีวศึกษาระหว่างไทยกับต่างประเทศนั้นได้สร้างเครือข่ายเสาะหาองค์ความรู้และความร่วมมือจากต่างประเทศก้าวสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ เช่นกัน เยอรมนีสนับสนุนการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีทั้งการจัดตั้งวิทยาลัยเทคนิคไทยเยอรมันทำบันทึกความเข้าใจรัฐยังร่วมมือกับบริษัทชั้นนำของเยอรมนีเพื่อพัฒนาศักยภาพอาชีวศึกษาและแรงงานฝีมือและยังร่วมพัฒนาหลักสูตรกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาของไทยและส่งผู้เชี่ยวชาญชาวเยอรมันมาประจำที่สถาบันการศึกษาของไทยหลายแห่ง นอกจากนั้นได้นำจุดเด่นด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมของออสเตรเลียและนิวซีแลนด์มาเชื่อมโยงพัฒนาองค์ความรู้เพื่อต่อยอดการผลิตสินค้าและการวิจัยของไทยในสาขาที่มีศักยภาพ เช่นการหารือกับผู้บริหารของ The Australian Technical and Further Education เพื่อแลกเปลี่ยนนักศึกษาจัดเวิร์กช็อปร่วมออกแบบหลักสูตรผลิตแรงงานคุณภาพและสร้างความร่วมมือแบบรัฐต่อรัฐเพื่อให้นักศึกษาแลกเปลี่ยนสามารถโอนเครดิตกันได้ มีการหารือกันระหว่างสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นกับรัฐบาลญี่ปุ่นจัดตั้งวิทยาลัยเทคนิคไทยญี่ปุ่นขึ้นเพื่อพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนอาชีวศึกษาไทยให้ได้มาตรฐานเทียบเคียงกับญี่ปุ่นรวมถึงการสนับสนุนการแลกเปลี่ยนบุคลากรและให้ทุนการศึกษาระหว่างสองประเทศ
จริงๆแล้วหลายประเทศเนี่ยได้เข้ามาสนับสนุนเนี่ยหลายสิบปีแล้วนะครับแล้วก็มีผลออกมาเป็นรูปธรรมแล้วจะเห็นว่าในส่วนของไทยเยอรมันนั้นเนี่ยผู้ที่จบการศึกษาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีงานทำแล้วก็มีผลงานมากมายในในเชิงของทางด้านเทคนิคนะครับ ในส่วนของ ทางด้านญี่ปุ่นก็ทำให้เราได้รับการเรียนรู้แล้วก็ได้รับทุนการศึกษาได้รับการพัฒนาศักยภาพตรงนี้ก็ เป็นกำลังสำคัญในการเข้าไปทำงานในแต่ละสายงานตรงนี้มีผลเป็นรูปธรรม มาโดยตลอดครับ
สำหรับแรงงานนอกระบบทั้งที่อยู่ในภาคเกษตรภาคการบริการการค้าภาคการผลิตอุตสาหกรรมส่วนใหญ่มีฐานะยากจนการศึกษาไม่สูงนักทั้งยังด้อยพลาดและขาดโอกาสทางการศึกษาแต่มีความรู้ประสบการณ์จากการทำงานจริงในการเลี้ยงชีพภาครัฐได้จัดการศึกษาในรูปแบบการเรียนรู้ตลอดชีวิตทั้งในส่วนการศึกษานอกระบบครอบคลุมการศึกษาขั้นพื้นฐานการศึกษาต่อเนื่องฝึกวิชาชีพพัฒนาอาชีพด้านต่างๆอีกส่วนหนึ่งคือการศึกษาตามอัธยาศัยไม่เน้นรูปแบบและช่องทางซึ่งผู้เรียนรู้สามารถเลือกและออกแบบแผนการเรียนรู้รายบุคคลที่สอดคล้องกับตัวตนของตนเองร่วมกับสำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเพื่อพัฒนาตนเองเปิดโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม อีกตัวอย่างหนึ่งที่สะท้อนถึงการพัฒนาเด็กและเยาวชนคือการลงนามความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุขสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติในโครงการฟีฟ่าเพื่อสุขภาพเด็กอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีการศึกษาสุขอนามัยโดยใช้ฟุตบอลเป็นสื่อสำหรับเด็กด้วยแนวคิดสอนน้อยลงเรียนรู้มากขึ้นซึ่งก็สอดรับกับนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้โดยสอนทักษะฟุตบอลให้เด็กอายุ สิบ เอ็ดถึงสิบสอง ปี กระจายไปใน สามหมื่นแปดพัน โรงเรียนทั่วประเทศ เด็กจะเรียนรู้อย่างเพลิดเพลิน พร้อมทั้งส่งต่อข้อมูลด้านสุขอนามัยไปยังพ่อแม่ผู้ปกครองที่อยู่นอกโรงเรียนให้มีสุขภาพที่ดีได้อีกด้วย
เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้แบบไม่รู้จบด้วยการเปิดโลกทัศน์เสริมมุมมองใหม่จากทั่วทุกมุมโลกกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารได้ขยายโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านเคเบิลใยแก้วนำแสงไปยังหมู่บ้านในพื้นที่ห่างไกลที่ขาดการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมที่เพียงพอ สามหมื่น หมู่บ้านทั่วประเทศ ให้บริการอินเทอร์เน็ตไร้สายโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายในพื้นที่สาธารณะของหมู่บ้านเป้าหมายหมู่บ้านละหนึ่งจุดโดยจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบประชาชนในพื้นที่ห่างไกลจะสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลบริการออนไลน์ของภาครัฐด้านต่างๆเช่นด้านการศึกษาสาธารณสุขเทียบเท่าคนในเมืองและช่วยเพิ่มช่องทางการทำการค้าอิเล็กทรอนิกส์ก่อให้เกิดการเติบโตของเศรษฐกิจชุมชน
ส่วนคนพิการและผู้ด้อยโอกาสได้รับการอบรมให้ความรู้ด้าน ไอ ซี ที จัดให้ยืมอุปกรณ์เครื่องมือและโปรแกรมที่ใช้กับคนพิการโดยเฉพาะ ทั้งยังได้รับข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์จากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวกับคนพิการ ผ่านทางเว็บท่า ดับเบิลยู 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 ดอท พี ดับเบิลยู ดี เอส ไทย ดอท คอม ประสานความร่วมมือระหว่างส่วนกลางกับภูมิภาค และยังมีห้องฝึกอบรมด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ให้ผู้พิการ ผู้ปกครอง ผู้พิทักษ์ ผู้อนุบาล ผู้ดูแล และผู้ช่วยคนพิการ เพื่อส่งเสริมความรู้ในด้านนี้ ที่สุดก็คือคนพิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับและนี่คือสรุปผลการดำเนินงาน สอง ปีที่ผ่านมาของรัฐบาลที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งมีเป้าหมายลดความเหลื่อมล้ำของผู้คนในสังคมสร้างและเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการพัฒนาประชาชน
ด้วยการศึกษาในระบบนอกระบบส่งเสริมการเรียนรู้อย่างไร้ขอบเขต ผสานความร่วมมือแบบบูรณาการจากทุกภาคส่วน และด้วยความร่วมมือร่วมใจของประชารัฐค่ะ